สวัสดีครับพบกับผมนะครับ My Auto LED นะครับวันนี้ผม ไม่ได้มาขายไฟนะครับวันนี้ผมจะมาแนะนำเทคนิคหรือเคล็ดลับนะครับสำหรับพี่ๆทุกคนเลยนะครับที่มีรถแล้วยังดูแลรถไม่เป็นนะครับ ไม่จำกัดเพศไม่จำกัดวัยนะครับก็คือว่าอีกหนึ่งอย่างเลยที่สำคัญไม่แพ้น้ำมันเครื่อง ก็คือคูลแลนต์ นะครับ ซึ่งคูลแลนต์เนี่ยอันนี้เป็นของ Toyota นะครับ พี่ๆคนไหนอ่านภาษาอังกฤษออกแปลออกก็แปลเลยนะครับนะอันนี้เป็นของ Toyota นะครับแต่ว่ารถผมเนี่ยดูนะครับรถผมใช้อะไร สิ่งหนึ่งที่ผมจะบอกก็คือ คูลแลนต์เนี่ยไม่จำเป็นต้องตรงตามรุ่นตามยี่ห้อนะครับก็คือว่าต้องดูจากตรงนี้ หม้อพัก ไอหม้อพักเนี่ย แต่ละยี่ห้อแต่ละคันเนี่ยเขาก็จะวางไม่เหมือนกันนะครับ จุดวางอะเนาะ แต่ว่าเขาก็จะมีกล่องอย่างเงี้ยให้นะครับให้เราสังเกตนะครับไอจุดคูลแลนต์เนี่ยอย่างของผมเนี่ยมันเป็นสีแดง นะครับแดงๆแต่ถ้าเกิดเทออกมาเป็นสีแดงแต่ถ้าเกิดว่ามันอยู่ในกล่อง มันจะเป็นสีส้มๆนะครับซึ่งมันไม่ใช่สีส้มมันเป็นสีแดงไอตัวนี้ แดงแบบไหนแดงแบบเฮบูบอยนะครับแดงแบบตัวนี้นะซึ่งมันก็จะหลักๆก็จะมี2สีก็คือ1สีแดงแบบนี้ แบบรถผมนะครับแล้วก็สีเขียว นะครับทั่วไป สามารถหาซื้อได้ตามร้านอะไหล่ยนต์ทั่วไปนะครับอย่างของผมเนี่ยซื้อตัวนี้มาเนี่ย ไม่แพงนะครับ120 บาทนะซึ่ง รถไม่ว่าจะเป็น Toyota Ford Isuzu หรือนิสสันในบ้านเราเนี่ยในประเทศไทยเนี่ย เขาก็ จ้างนะครับจ้าง ให้โรงงานเนี่ยครับผลิตเองผลิตให้นะครับแล้วก็ส่งไปนะครับซึ่งถามว่า ถ้า เราไม่เติม ถ้าเราไม่เติมไอ้คูลแลนต์ตัวเนี้ย จะมีปัญหาอะไรกับตัวรถไหมมีครับมีแน่นอนมีเยอะด้วยนะครับจากถ้าเกิดพี่ไม่ เติม หรือไม่เปลี่ยน นะครับจะทำให้ ชิ้นส่วนในรถนะครับชิ้นส่วนในรถเนี่ยชิ้นส่วนในห้องเครื่องเนี่ยที่พี่มองไม่เห็นเนี่ย มันพังพูดง่ายๆเลยก็คือมันพังนะครับจากที่พี่จะต้องเสียประมาณ120หรือว่า150 บาท พี่จะต้องเสียหลักหมื่น นะครับเพื่อ หลักหมื่นขึ้นไปเพื่อ วางเครื่องใหม่ ทำเครื่องใหม่ นะครับถามว่าทำไมมันสำคัญอย่างนั้นเพราะว่า ไอ้ตัวคูลแลนต์เนี่ยเห็นสายไหมครับ เห็นไหมครับ มันต่อตรงเข้าเครื่องครับ แล้วก็ต่ออีกสายหนึ่งมานะครับ เข้าแผงหม้อน้ำที่อยู่ข้างในนะครับ มันต่อตรงแล้วก็วนไประบบมันก็จะวนนะครับ วน loop ไปเรื่อยๆนะครับ ตัวนี้เนี่ยช่วย รักษาอุณหภูมิรถนะครับ ให้ คงที่หรือว่าไม่ทำให้ overheat พูดง่ายๆไม่ทำให้ overheat นะครับ แต่ถ้าเกิดพี่ๆแบบว่าเฮ้ยมันขาดเนี่ยอย่างของผมก็ขาดนะครับ แต่ขาดไม่เยอะ อย่างพี่ๆเนี่ยบางคนเนี่ยเห็นเฮ้ยเฮ้ย ตรงกล่องนะครับ ตรงกล่องของรถแต่ละรุ่นเนี่ย ตรงกล่องเนี่ย ทุกคันทุกรุ่นทุกยี่ห้อ เขาจะมีเขียนไว้ว่า low บางคันก็เป็น low แล้วก็ low แล้วก็ high บางคันก็จะเป็น min กับ max อย่างของผมฟอร์ดเนี่ยก็จะเป็น min กับ max ก็คือตรงตัวเลยครับ min ก็คือต่ำ max ก็คือปกติสูงนะครับ แล้วก็คือบางคันก็เป็น low low ก็คือต่ำนะครับ แล้วก็เป็น high high ก็คือสูงนะครับ ง่ายๆสั้นๆ นะ ถามว่า ถ้าเกิดมันต่ำเนี่ย แล้วเราเติมน้ำเปล่าได้ไหมถ้าเราไม่มี coolant ตัวนี้ นะครับ ถ้าเราไม่มีตัวนี้ คำตอบคือเติมได้ครับ น้ำเปล่า น้ำเปล่าน้ำกินนี่แหละครับ น้ำประปานี่แหละครับ เติมได้ เติมได้ครับ แต่ว่า พอเติมไปแล้วเนี่ย ไอสารที่อยู่ใน coolant เนี่ย ที่เขาเติมมาให้จากโรงงานเนี่ย ข้างในเนี่ย ในเมื่อมันผสม กับน้ำกับน้ำยาเนี่ย ในเมื่อน้ำเนี่ยมันมีเยอะกว่า มันก็จะทำให้น้ำยาของมันเนี่ยเจือจางนะครับ ถามว่าเจือจางแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้น เกิดแน่นอนครับ เพราะว่า เขาเรียกว่าอะไร ตัวน้ำยาเคมีอ่ะมันถูกลบไปเยอะ นะครับ แล้วน้ำเนี่ยครับ น้ำเนี่ยทุกคนรู้อยู่แล้วว่าจุดเดือดของมันเนี่ย คือ100 องศาใช่ไหมครับ จุดเดือดของมันคือ100 องศา แต่ว่าไอ้ coolant ตัวเนี้ย มันก็คือน้ำเหมือนกัน แต่มันมีเคมีอยู่ข้างใน ไอ้ตัวเคมีตัวเนี้ย มันจะไปคอย เพิ่มอุณหภูมินะครับ เพิ่มอุณหภูมิ เท่าไหร่ก็ช่างนะครับ ไม่ทำให้ เครื่องร้อนพูดง่ายๆไม่ทำให้เครื่องร้อน overheat สามารถทำให้เราขับไปกับกรุงเทพได้สบายๆนะครับ ต่อให้พี่ๆจะลาก103 104 105 106อะไรประมาณนี้นะครับ มันก็ไม่ทำให้ รถพี่อะ overheat เนาะนี่คือข้อดีของมันนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าพี่ๆบางคนเนี่ยเห็นว่า เอ้ย แม่งมันลดไปเยอะกูก็เติมแต่น้ำเปล่า มีคนบอกว่าเติมได้ ช่างบอกว่าเติมได้นะครับ พี่ก็เติมแต่น้ำเปล่า น้ำเปล่า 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 จนกระทั่งไอตัวน้ำยาหม้อน้ำเนี่ย มันจางลง นะครับ พอมันจางลงปุ๊บเนี่ย มันก็จะเหลือแต่น้ำเปล่า พอมันเหลือน้ำเปล่าปุ๊บ มันร้อนครับ รถพี่ๆวิ่งไปทุกวันทุกวันใช้งานทุกวันเนี่ยมันร้อนนะครับพอมันร้อนเนี่ย มันเดือด100 องศามันเตลิด100 องศาแน่ๆครับ มันเตลิดแน่ๆพอมันเตลิดปุ๊บเนี่ยมันก็แห้ง นะครับ มันก็เลยเป็นที่มาว่าหม้อน้ำแห้งนะครับพอหม้อน้ำแห้งเนี่ยเครื่องเราก็จะพังนะครับนั่นแหละครับคือที่มาที่ไปของคำว่า เป็นอีกชิ้นส่วนหนึ่งนะครับแล้วก็เป็นอีกหนึ่งอุปกรณ์นะครับ ที่ ราคาไม่แพงแล้วก็ดูแลง่ายนะครับ ดูแลง่ายไม่ต้องไปสนใจนะครับว่าช่างคนไหนจะบอกว่าเอ้ยพี่ขับโตโยต้าพี่ก็ต้องใช้ของโตโยต้าพี่ใช้ของอีซูซุพี่ก็ต้องใช้ของอีซูซุ อันนี้อยู่ที่ความชอบเลยนะครับดูอย่างผมตัวอย่างผมขับอะไร ขับฟอร์ดแต่ใช้ coolant โตโยต้าผมใช้ผมเคยล้าง coolant ไปแล้วนะครับเคยล้างน้ำยาหม้อน้ำไปทีหนึ่งไปแล้วนะครับ ตอน 70,000 โลนะครับใช้งานหนักครับตอน 70,000 โลนะครับรถ2 ปีเองครับใช้ไป 70,000 โลถือว่าวิ่งเยอะผมก็จัดการถ่ายของเก่าทิ้งครับ ถ่ายของเก่าทิ้ง แล้วก็ ล้างระบบครับเอาล้างระบบในที่นี้คือต้องยอมเสียไอเนี่ยเยอะ ไอ้ coolant ตัวเนี้ย ใส่ลงไปในรูใส่ลงไปแล้วก็ไล่ระบบให้เขาสตาร์ทเครื่องนะครับให้เขา run ไล่ระบบ นะครับ พอไล่จนดีเสร็จปุ๊บ <coughs> ก็ทำการปิดฝาหม้อน้ำนะครับตรงหม้อน้ำ แผงหม้อน้ำหน้ารถยนต์เนี่ยมันก็จะมีจุกเป็นจุกยางครับเป็นจุกยางนะครับเหมือนจุกขวดน้ำ เอาไว้ปิดเกลียวนะครับพอปิดเกลียวเสร็จปุ๊บเราก็มาเติม จะมาเติมตรงแผงตรงหม้อพักนะครับรถทุกคันทุกยี่ห้อครับจะมาเติมตรงหม้อพัก นะครับนี่ดูสิร้อนไม่ร้อนครับมีไอน้ำขึ้น นะครับ นี่นะครับ ถามว่าคันนี้เนี่ยผมเนี่ยจะเข้า120,000เนี่ยผมใช้มาแล้ว 50,000 โลซึ่งถามว่าพี่ๆบางคนถามว่าอ้าว coolant มันมีอายุการใช้งานไม่จำกัดไม่ใช่เหรอ อย่าไปคิดอย่างนั้นครับถ้าเกิดว่าช่างคนไหน เขาบอกพี่อย่างนั้นนะ ช่างคนไหนเขาบอกพี่อย่างนั้นนะ อย่าไปเชื่อเขาครับจริงๆต่อให้เขาเป็นช่างผมไม่ใช่เป็นช่างแต่ผมสามารถบอกพี่ได้เพราะว่าผมก็ศึกษา มาเยอะในระดับหนึ่งถึงผมไม่ได้เป็นช่างนะแต่ผมก็ศึกษามาเยอะในระดับหนึ่งคูลแลนต์นะครับมันก็มี วันหมดอายุเหมือนกันนะครับแต่ว่าวันหมดอายุของมันเนี่ยมันค่อนข้างที่จะดูยาก นะครับค่อนข้างที่จะดูยากนะครับ นะก็คือว่า อายุการใช้งานมันเนี่ยอยู่ที่ประมาณนะครับประมาณ 150,000 โล นะครับก็คือถ้าเกิดรถพี่ๆวิ่งไปได้ประมาณ 150,000 ผมแนะนำเลยแนะนำจริงๆนะครับแนะนำเลย ถ่ายทั้งระบบเลยครับถ่ายทั้งระบบเพราะว่า มันเป็นของอย่างหนึ่งที่ เราใช้จนลืมอ่ะพูดง่ายๆครับใช้จนลืมเพราะว่าระยะ มันยาวมากนะครับ ระยะมันยาวมากแล้วมันก็ไม่ได้แพงอย่างไอกระป๋องเนี่ย ผมก็ซื้อมา120 บาทเองตามร้านอะไหล่ยนต์ทั่วไปนะครับ120 บาท นะ มันไม่ได้แพงครับมันไม่ได้แพง120 บาท แลกกับอะไร120 บาทนะครับ1 ลิตรเนี่ยเราสามารถเติมได้เรื่อยๆ เติมได้จนกว่า ไอ หม้อพักตัวเนี้ย มันจะทะลุนะครับเติมได้เรื่อยๆนะครับซึ่งเราเสีย120 บาท1 ลิตรเนี่ยเติมไปเรื่อยๆ ถามว่าเราเสีย120 บาทแล้วเราได้อะไร1ครับเราไม่ต้องยกเครื่องใหม่ นะครับเพราะว่าพี่เห็นสายไหมครับนี่สายตรงนี้นี่ ที่มันต่อ เห็นไหมครับเข้าเครื่อง คือ มันมีสายต่อเข้าเครื่องก็แสดงว่ามันต้องไปลดอุณหภูมิในห้องเครื่องใช่ไหมครับซึ่งเราก็มองไม่เห็นนะครับ แต่ ทำยังไงถึงรู้ได้ว่ามันทำหน้าที่ รู้ได้สิครับเพราะว่าเวลาพี่ๆขับรถเร็วๆทางมิตรภาพอ่ะ จะมีสักกี่คนครับที่ขับต่ำกว่า100ไม่มีแน่ๆต้องมี120 103 104 105แล้วอากาศประเทศไทยมันร้อนไหมครับมันร้อน นะครับ นั่นแหละครับคือหน้าที่ของคูลแลนต์นะครับทำให้ อุณหภูมิของเครื่องยนต์เนี่ยไม่ heat นะครับไม่ overheat อะไรประมาณนี้นะครับ นะแต่ว่าสิ่งที่ผมอยากจะเน้นย้ำก็คือ น้ำยาคูลแลนต์เนี่ยไม่จำเป็นต้อง ตามตรงรุ่นที่รถที่พี่ขับเสมอไป เนี่ยเดี๋ยวย้ำอีกทีนึงให้พี่ดูอันนี้น้ำยาคูลแลนต์ของอะไรถึงมันจะไม่โฟกัสพี่ๆก็ดูออกนะครับ นี่เห็นไหมครับ มันเขียนว่า ผสมมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ Super Long Life Coolant นะครับ1 ลิตรนะครับมันเขียนมาให้เรียบร้อยเลย อันนี้ของ Toyota นะไม่ต้องบอกพี่ๆก็อ่านออกนะครับแต่ดูรถผม Ford Ranger นะครับ ก็ยังใช้มาอยู่ปัจจุบันนี้ก็ยังใช้มาอยู่ครับ นะถ้ามีช่างคนไหนบอกเอ้ยถ้าใช้ต่างยี่ห้อแล้วเดี๋ยวมันจะ เดี๋ยวเครื่องมันจะพัง มันจะพังอะไรครับผมเปลี่ยนผมล้างหม้อน้ำเนี่ยตามที่ผมบอกไปผมล้างหม้อน้ำไปประมาณตอน70,000 กว่าโลนะครับ70,000 กว่าโลตอนนี้ใช้งานมาแล้วอีกเกือบจะ50,000 โลครับก็คือจะ120,000แล้ว ก็ยังดีครับยังปกติครับ ยังวิ่งดีอยู่เลยยังไม่มีคำว่า overheat นะแถมเวลาดับเครื่องเนี่ยเครื่องเย็นเร็วมากเลย นะครับ วิ่งซัดมันสัก103 104เนี่ย ทิ้งไว้สัก5 นาทีเนี่ยครับเข็ม overheat เนี่ยไอเข็มความร้อนนะครับ ลดลงอย่างเร็วเลย นะเพราะว่า ตัวน้ำยามันยังสดอยู่มันยังใหม่อยู่นะครับมันยังสดมันยังใหม่อยู่นะครับอันนี้เป็นอีกหนึ่งชิ้นส่วนนะครับพูดง่ายๆหนึ่งชิ้นส่วนที่ หลายๆคนมองข้าม นะครับอย่างที่ผมบอก เพราะว่า มันมีอายุการใช้งานที่เยอะนะครับ ก็คือ 150,000 โลขึ้นไปนะครับ ถึงจะทำการเปลี่ยน นะครับ เชื่อผมนะครับนะถึงผมจะไม่ใช่ช่าง แต่ผมก็ศึกษามาเยอะพอสมควรนะครับ ย้ำนะครับ ถึงผมจะไม่ใช่ช่างนะครับ แต่ผมก็ศึกษามาเยอะพอสมควรนะครับ ก็คือว่ายอมซื้อเถอะครับเนี่ยไอ้คูลแลนต์เนี่ยครับกระป๋องหนึ่งเนี่ยไม่กี่บาทนะครับไม่กี่ร้อยบาทนะครับ อย่าไปเติมแต่น้ำเปล่าอย่างเดียวนะครับ เติมมาเติมได้ครับน้ำเปล่าเติมมาเติมได้ แต่ว่า อย่าไปเติมเยอะนะครับ อย่าไปเติมเยอะจนไอ้หม้อพักเราเนี่ยตรงเนี้ย มันเป็นน้ำเปล่าทั้งหมด มันไม่ดีนะครับ มันไม่ดีต่อรถนะครับ เพราะว่า พอใช้ไปใช้มาเนี่ย ถ้ามัน overheat เนี่ย มันจะลำบากนะครับ ก็คือว่าพี่ต้องยกเครื่องใหม่พูดง่ายๆพี่ต้องซ่อมเครื่องใหม่ จากที่พี่ๆต้องเสียแค่หลักร้อย นะครับ หลักร้อย ซ่อมเครื่องวางเครื่องใหม่ต้องเสียเป็นหลักหมื่นนะครับ บางคันก็หลักแสน นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ผมก็มาแนะนำว่าเป็นอีกหนึ่งอย่างที่ดูแลง่ายง่ายมากๆด้วย นะครับ แต่ว่านะครับ แต่ว่า เขาจะมี อักษรบอกทุกอันเลยก็คือว่าถ้า นี่ครับเห็นไหมครับ ถ้ามันร้อนอยู่เนี่ย เราวิ่งอยู่เนี่ย ห้ามเปิด นะครับ เพราะมันจะมีข้างในมันจะมีแรงดัน ห้ามเปิด ถ้าเป็นพวกโตโยต้ารถรุ่นเก่าๆหน่อยๆเนาะ มันก็จะมีฝาตรงนี้ ฝาตรงนี้นะครับ ก็คือว่าตรงฝาเนี่ย มันก็จะมีเขียนบอกแหละ เขียนบอกว่า ห้ามเปิดนะ ห้ามเปิดในระหว่างที่มันยังร้อนอยู่นะครับ ห้ามเปิดในระหว่างที่มันยังร้อนนะครับ แล้วก็จะมีสติกเกอร์แปะเอาไว้ว่า ห้ามเปิด ตอนที่เราขับอยู่เราใช้งานอยู่เพราะมันร้อนครับนะ มันจะพุ่งใส่หน้านะครับพูดง่ายๆเพราะมันมีแรงดันนะครับ มันจะพุ่งใส่หน้า ถ้าเกิดพี่จะเปิดตรวจเช็ค ผมแนะนำว่า ตอนเช้าครับ ตอนเช้า นะ หรือไม่ก็ถ้าด่วนจริงๆ ด่วนจริง ๆ เลยด่วนแบบด่วนเติมก็คือ ดับเครื่องแล้วทิ้งรถไว้ประมาณสัก 10-15 นาทีนะครับ ให้อุณหภูมิของรถเนี่ยมันลดลงนะครับ มันลดลงปุ๊บแรงดันมันหายไปพอแรงดันมันหายไปเนี่ย ถามว่ามันยังร้อนอยู่ไหมมันยังร้อนอยู่ครับ มันยังร้อนอยู่นะ มันยังร้อนอยู่ ให้พี่ๆนะครับ ใช้ผ้าหาผ้าอะไรก็ได้ที่มันหนาๆหน่อยนะครับ เปิดมันเปิดได้ครับ แต่โดยส่วนใหญ่เขาไม่เติม แต่โดยส่วนใหญ่เขาส่วนใหญ่นะเขาจะไม่เติมตรงนี้ นะครับเขาจะไม่เติมตรงนี้นะครับ เขาจะมาเติมตรงหม้อพักแทน นะครับ เพราะหม้อพักเนี่ย ถึงแรงดันมันมีก็จริง แต่มันก็ไม่ได้ถึงขนาดว่าพุ่งใส่หน้าเราโดยตรงนะครับ ส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะเติม ใส่หม้อพักนะ ถ้าสำหรับคนที่อยากดูแลเองเติมเองนะครับทำได้ครับเติมใส่หม้อพักน้ำนะครับรถทุกคันทุกยี่ห้อมีหม้อพักน้ำหมดครับ อยู่ที่ว่าเขาจะตั้งไว้ตรงไหนเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะ สำหรับเย็นนี้ก็ พอแค่นี้นะครับเดี๋ยวจะ มีเกร็ดสาระความรู้ มาแนะนำมาแชร์ แต่จะมาอีกรอบหนึ่งครับ